พาดารามาดูหนังวันนี้กลุ่มวัยหวานวันวานพานักร้องสาวนะครับคุณสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับมาดูหนังเพื่อรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับแต่ว่ามากับนักร้องทั้งทีนั้นก่อนจะดูหนังก็ต้องมีการร้องเพลงกันก่อนนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ถ่ายรูปหน้าโรงหนังนะครับก่อนที่จะเข้าไปใน โรงหนังนะครับในโรงหนังก็จะมีกิจกรรมร้องเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์กันก่อนนะครับ คุณสลักจิตดวงจันทร์ก็ร้องนะครับแต่ว่า ร้องแบบ <laughs> เป็นเพื่อนนะครับเพราะว่า เขาบอกว่ามีนักร้องเสียงหลงเยอะนะครับที่นี่ก็เลยต้องร้องกันแบบผิดคีย์ไปนะครับพี่เทพก็ร้องนะครับใครก็ร้องนะครับหลังจากร้องเพลงจบแล้วนะครับก็มาสนทนาถึงเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์กับผมกันครับ
วันนี้จะเป็นการรำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับซึ่งเสียชีวิตไปนะครับ วันนี้กลุ่มวัยหวานวันวานจัดกิจกรรมเพื่อที่จะนำภาพยนตร์ซึ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แสดงไว้กลับมาฉายให้ชมอีกครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากว่าแฟนหนังคุณพุ่มพวงแฟนเพลงคุณพุ่มพวงมีหลายรูปแบบ ส่วนใหญ่จับทางได้ว่าชอบคุณพุ่มพวงจากการร้องเพลงมากกว่าจากการแสดงภาพยนตร์แต่ในฐานะที่เราเป็นหอภาพยนตร์นะครับเราเก็บฟิล์มภาพยนตร์ไว้เยอะ ฟิล์มภาพยนตร์ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นกลับมาสู่เราประมาณพุ่มพวงดวงจันทร์แสดงหนังไว้ประมาณสิบแปดเรื่อง มาอยู่ที่เราตอนนี้มาอยู่ในมือเราประมาณแปดเรื่องที่เป็นฟิล์มภาพยนตร์ไอ้เป็นซีดีเป็นวิดีโอเป็น อะไรดีวีดีไม่นับนะฮะ ไอ้นั่นมันมีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะเน้นว่าเพื่อเห็นความยิ่งใหญ่ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เวลาแสดงภาพยนตร์ บนจอหนังที่แฟนหนังแฟนเพลงไปดูนั้น เธอแสดงแล้วเป็นอย่างไรวันนี้เรานำภาพยนตร์แปดเรื่องมาตัดต่อรวมกันให้เหลืออยู่แค่ยี่สิบสามเพลงประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์และวันนี้แฟนคลับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ไปเรียนเชิญคุณสลักจิตดวงจันทร์ ให้มาเป็นเกียรติให้มาร่วมรายการกับพวกเราด้วยหอภาพยนตร์ยินดีต้อนรับคุณสลักจิตดวงจันทร์พระเจ้าครับ อันดับแรกแจกไมโครโฟนก่อน จริงๆจะมีเก้าอี้ให้นั่ง
ค่ะ
แต่มันมีหลักว่าเวลานั่งแล้วคุยนานเดี๋ยวจะไม่ได้ร้องเพลง เนื่องจากว่าน้องๆเขาจะร้องเพลงถึงคุณพุ่มพวงเยอะมากวันนี้หลายคนก็อยากแสดงออกถึงความรักให้กับพี่พึ่งหรือพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยการที่นำเพลงของคุณพุ่มพวงมาร้อง
ค่ะ
แต่ในฐานะที่เป็นหอภาพยนตร์จัดงานรำลึกให้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วได้คุณสลักจิตดวงจันทร์มาร่วมเป็นเกียรติในรายการด้วยคุณสลักจิตดวงพูดถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ผมมาตื่นเต้นยิ่งกว่า พูดติดๆขัดๆหมดเลย
พอดูพอดูจากการพูดแล้วรู้สึกเลยว่าตื่นเต้นค่ะไม่ใช่หนูนะพี่เนี่ย
ปกติยืนยืนใกล้สาวๆเป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังมีไฟอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ย เขาเรียกลุงกันแล้วครับตอนนี้
โอเคค่ะ
ครับเป็นถ้าพูดถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ในความรู้สึกที่เราอยากจะบอกถึงแฟนหนังและแฟนเพลงอยากจะบอกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณคนที่ยังรักพี่พึ่งนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะหนังนะคะจะเป็นแค่เสียงเพลงทุกวันนี้แต่แฟนเพลงของพี่พึ่งนี่แบบเขารักอย่างเหนียวแน่นมากๆค่ะอะไรที่เกี่ยวกับพี่พึ่งไม่ว่าจะเป็นรูป
ครับ
เขาดำทุกวันนี้ตามหนังสือต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแฟนเพลงเขาเจอปุ๊บก็ตัดใส่กรอบแล้วก็จะส่งรูปมาให้ดูตามเฟซบ้างตามไลน์บ้าง
ครับ
คือต้องบอกว่าแฟนเพลงของพี่พึ่งนี่เหนียวแน่นมากๆต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ
และยิ่งถ้าเกิดว่าได้เจอ อืมไม่ต้องคนอื่นหรอกค่ะวันนี้ขนาดตัวเองเนี่ยรู้ว่าพอจะมานั่งดูหนังพี่พึ่งเนี่ยยังตื่นเต้นเลย
ทำไมตื่นเต้นครับ
เพราะว่าไม่เคยดูหนังพี่พึ่งมานานมาก
อ๋อตอนสมัยที่แสดงหนังตอนนั้น
ใช่
เราก็ไปแสดงดนตรีไปออกรายการเวลาแทบจะไม่มีบันเทิง
คือได้มีโอกาสดูหนังพี่พึ่งก็ตอนที่พี่พึ่งไปเอ่อไปคือช่วงที่ถ่ายหนังตอนนั้นน่ะ
ครับ
ในแต่ละเรื่องของพี่พึ่งเนี่ยช่วงนั้นดนตรีจะไปเล่นที่สายใต้
ครับ
แล้วทางทีมงานภาพยนตร์เนี่ยที่จะไปถ่ายหนังกับพี่พึ่งเนี่ยก็คือจะต้องตามไปตามไปกับวงดนตรี
ตามไปถ่ายเจาะเรียกตามไปถ่ายเจาะ
ใช่ค่ะ ก็คือสมมติว่าไปเดินสายใต้ประมาณสามเดือนทางทีมงานภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องตามไปถ่ายตามป่าตามเขาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือองค์อยู่ในช่วงนั้นพอดี
ครับแล้ว พี่เขาเรียกโอ่งเราก็โอ่งตามเลยนะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นตอนตอนคุณโอ่งตอนที่อยู่กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เวลาไปถ่ายหนังเรา
ค่ะ
ถ้าเล่าบรรยากาศตอนนั้นให้ฟัง มีอะไรที่จดจำพอจะเล่าได้ไหมตอนนี้
ต้องบอกว่าหนังแต่ละเรื่องจะไม่เหมือนกัน
ครับ
สไตล์ไม่เหมือนกันอย่างหนังของเอ่อ แนวสไตล์ชีวิตนี่ก็จะถ่ายแค่ตามบ้าน
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดหนังของอาหลองอ่ะ
ครับ
จะเป็นแถวรังสิต
อ๋อครับ
ที่ขับเรือแล้วระเบิดกระตุ้มตามตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะและส่วนอีกหนังของอาทนทนนี่ก็จะเป็นแถวภาคใต้
ครับ ครับ
จะไปแถวในสวนเงาะสวนสวนป่าสวนมังคุดซึ่งจะขับรถเป็นเรื่องเป็นราวสไตล์แบบนั้นนะคะ
ครับ
คือจะถ่ายแบบบ้านๆมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่อยู่ใกล้ชิดคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
เวลาที่เห็นคุณพุ่มพวงร้องเพลงกับเวลาที่เห็นคุณพุ่มพวงแสดงภาพยนตร์ เรานะมีความรู้สึกคุณโอมีความรู้สึกว่าคุณพุ่มพวงเหมาะกับร้องเพลงหรือเหมาะกับการแสดงภาพยนตร์
ผมคิดว่าพี่พึ่งเหมาะทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่พึ่งเป็นคนที่ชอบอะไรที่อะไรที่แปลกใหม่
ฮะ อืม
เขาชอบทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำและทำดีด้วย
อืม
นี่คือสไตล์ของเขาถ้าอะไรที่ไม่เคยลองเนี่ยเขาบอกมาให้เขาลองดู
อืม
แล้วเขาจะทำได้ดีและยิ่งใครดูถูกเขาเนี่ยยิ่งเขายิ่งมีความมานะมากขึ้น
อืม
แล้วอย่างภาพยนตร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ย เขาจะไม่เอา เอ่อนักร้องลูกทุ่ง
ใช่
มาเล่นหนังเขาบอกว่า เป็นอะไรที่ธรรมดามาก
ครับ
แล้วก็เหมือนคือไม่มีไม่มีไม่มีแฟนเพลงต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ไม่มีแฟนเพลงแล้วก็ไม่รู้จะจะมีคนดูหรือเปล่า
แล้วตอนที่คุณพุ่มพวงรับเล่นหนังเรื่องแรกให้คุณฉลองเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นถ้าคุณสลักจิตทราบเรื่องเนี่ย ทราบพอจะทราบความรู้สึกของคุณพุ่มพวงไหมครับว่า ทำไมอยู่ๆวันนั้นจากนักร้องแล้วถึงพอคุณฉลองชวนไปเล่นสงครามเพลงแล้วถึงไปเล่นน่ะเขาบอกอะไรไหม
อันนี้อันนี้เกิดมาจากพี่ปุ้มค่ะ
พี่ปุ้ม
คือพี่ปุ้มไกรสอนนะคะเพราะว่าพี่ปุ้มเขาจะรู้จักทางทาง
อ่า ทางลูก
ทางวงการภาพยนตร์อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่า ลองดูลองดูในการเอานักร้อง ลูกทุ่งหญิงเนี่ยคือเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ
มาเป็นมาเป็นดาราหนังดูบ้าง พี่พึ่งเขาบอกแล้วกูจะเล่นได้ไหมอ่ะ
อืม
พี่พึ่งเขาถามตัวเองแบบนี้เพราะสมัยนั้นเนี่ยก็คือเวลาที่อยู่วงดนตรีเนี่ยก็จะบอกว่า มันเป็นอะไรที่ มันแปลกแต่พี่พึ่งจริงๆนิสัยพี่พึ่งเป็นคนที่ถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือทะลึ่งตึงตังอยู่แล้ว
ครับ
ทะโมนทะโมนคือแบบชอบลุยชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
และยิ่งแบบไปเล่นหนังของอาหลองเรื่องแรกเนี่ยแบบโอ้โหสไตล์พี่พึ่งเลย
อ๋อ
ชอบสนุกเลย
ครับ
แล้วก็ พอไปเล่นหนังของของแม่ดารณีค่ะ
ของพี่เปี๊ยกดารณี
ต้องร้องไห้ร้องห่มเลยพี่บอกกูเครียดวันนี้กูร้องเพลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่พึ่งจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วสมัยนั้นคือระหว่างที่ พี่พึ่งเล่นหนังด้วยแล้วก็ต้องมีดนตรีด้วยเพราะว่าตอนนั้นจะมีวงดนตรีสองวงสองวงก็คือวงพี่พึ่งด้วยแล้วก็วงขององค์ด้วยเพราะว่า
ครับ
พี่พึ่งไปไปวงเดียวไม่ทันก็เลยต้องวิ่งสองวง
อืม
ก็คือวงสลักจิตกับวงพุ่มพวงแต่
ครับ
ช่วงที่พี่พึ่งไปเล่นหนังเยอะมากขึ้นเพราะจำได้พี่พึ่งเล่นหนังน่าจะประมาณสิบเก้าเรื่อง
สิบแปดสิบเก้าเรื่องครับ
ค่ะประมาณสิบแปดสิบเก้าเรื่องก็ไม่มีเวลาพักผ่อนผมก็เลยต้องยุบวงของตัวเอง
พอ
แล้วก็มาร้องกับพี่พึ่ง
ครับ
แล้วก็ ช่วงที่มาร้องเพลงกับพี่พึ่งก็คือพี่พึ่งจะแบบ ไปถ่ายหนังเนี่ยจะโทรเข้ามาแล้วเดี๋ยวกูจะถึงแล้วนะหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยมาเวทีหน้าตายังไม่แต่งนะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบต้องมา standby รอเนี่ยนะไอเราเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกว่า จะต้องมาหลังเวทีคือขี้เกียจเพราะนั้นยังเด็กมากค่ะก็ขี้เกียจชอบไปนั่งดูลิเกชอบไปนั่งดูหนังกลางแปลงอุ้ยสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงเวลามึงต้องมาร้องเพลงนะผมจะต้องมาร้องเพลงแฟนพุ่มพวงให้เขาพี่พึ่งก็จะแต่งหน้าอุ้ยแต่ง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 
ครับ เพลงเปิดใช่ไหมเพลงเปิด
ใช่ค่ะคือแฟนพุ่มพวงเสร็จปุ๊บพี่พึ่งก็จะร้องท่อนสุดท้ายแล้วเดินออกไปหน้าเวที
อืม
อันนี้คือผมจะต้องร้องให้เขาอยู่หลังเวทีคือคือเป็นเสียงแทนให้พี่พึ่ง
เปิดเปิดนำไปก่อน ครับ
ค่ะ แล้วก็มันเป็นเพราะว่าช่วงนั้นแบบ หนัง หนังเยอะมากแล้วว่าเพราะว่าประสบความสำเร็จก็คือเวลาที่พุ่มพวงเล่นเรื่องไหนก็ตามโหแบบยอดถล่มทลายมาก
ใช่ครับ
ค่ะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คู่กับไกรสอนแล้วแบบเก็บตังค์ไม่ได้ <laughs> ช่วงนั้นจะมีช่วงหนึ่งซึ่งก็แบบว่าทำไมต้องเป็นคุณไกรสอนที่แบบถ้าเป็นสามีคุณพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แฟนเพลงก็จะมีแอนตี้อยู่พักนึงแล้วตอนหลังก็พี่พึ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่รักแฟนเพลงเขาจะไม่มีการปิดบังจะมีลูกจะมีสามีจะมีอะไรก็ตามเขาจะบอกแฟนเพลงหมดแฟนเพลงก็เลยยอมรับได้
ครับ
ค่ะ
เสียดายนะครับ ผมดูหนังคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เล่นตั้งแต่เรื่องแรกสงครามเพลงไล่มา
ค่ะ
ความที่ชอบหนังอยู่แล้ว ความที่ชอบเพลง พอดูหนังแล้วปั๊บ พอดูในจอดูเพลงปั๊บ เขาเล่นหนังได้ดี เสียดายที่หอภาพยนตร์เราจัดลานดาราช้าไปไง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เสียไป สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลานดาราเราเปิด สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไง ไม่งั้นจะมีรอยพิมพ์มือรอยพิมพ์เท้าคุณพุ่มพวงอยู่ที่นี่
โอ้เปิดเปิดพศอะไรนะคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือคือคือเรามีลานดาราตรงนี้
น่าจะไปนานแล้วล่ะค่ะ
เขาไปนานแล้วไงไม่ทันไงเสียดาย
ค่ะ
<laughs> ผมเสียดาย
ค่ะ
ครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า นักร้องที่มาเป็นพระเอกนางเอกหนังเนี่ย
มีเหมือนกันค่ะ มีมีเหมือนกันพี่พุ่มพวงสองไหวไหม
<laughs>
<laughs> เยอะอยู่
ครับ
ตอนนี้เยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้จะคุยกับคุณสลักจิตดวงจันทร์ถึงคุณพุ่มพวงจันทร์เพียงแค่นี้เนาะเพราะว่า
ค่ะ
แฟนเพลง นักร้องลายเสือทั้งหลายเนี่ยแต่งมาแต่เช้ายังไม่ได้ร้องกัน
มีมีคำถามค่ะ
โอ้จะ
มีมีพี่เขาถามมาว่าเอ่อทุกทุกครั้งที่ที่พี่พึ่งจะร้องเพลงใช่ไหม
เพลงใหม่อะคุณโด่ง
ค่ะ
เคยอ่านเจอครับว่าทุกครั้งที่มีเพลงใหม่
ร้องเป็นไกด์
คุณโด่งจะเป็นคนร้องเป็นไกด์ให้ให้เธอใช่ป่ะ
อะไรนะคะ
ร้องเป็นไกด์ร้องนำ
ร้องใส่เทปเป็นไกด์ให้อะไรเงี้ย
ไกด์
ร้องร้องใส่เทปให้คุณพึ่งฟังแบบเธอ
ไม่ค่ะเวลาที่พี่พึ่งจะต่อเพลงใช่ไหมคะจะเป็นครูเพลงค่ะครูเพลงจะเป็นคนที่ร้องใส่เทปคาสเซ็ตมาให้แล้วพี่พึ่งจะฟังฟังประมาณสามรอบแล้วพี่พึ่งก็จะร้องได้
แล้วก็
แล้วระหว่างที่ เออสมัยก่อนที่เวลาจะไปเดินไปไปงานอย่างเงี้ยจะไปงานประมาณบ่ายสองบ่ายสามเพราะสมัยก่อนทางจะลำบาก
ครับ
ก็จะนั่งอยู่แต่ในรถก็จะฟังเพลง ครูเพลงเขาก็จะแต่งมาแต่แต่เพลงพี่พึ่งก็จะเป็นคนที่แบบร้องแล้วก็เออเขาเรียกว่าใส่ ใส่ใส่บุคลิกของตัวเองลงไปพี่พึ่งจะสอนเสมอว่ามึงจำไว้นะในการร้องเพลงเนี่ยจะอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เราทำ
อืม
เราถ้าคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนคนนั้น เป็นคนคนนั้นเราจะทำได้ทุกอย่างได้สำเร็จอย่างเช่นร้องเพลงเพลงช้าเพลงเศร้าเราก็คิดว่าเราคนนั้นอะเราอกหักเราโดนทิ้งเองพี่พึ่งก็จะใส่อารมณ์ตรงนี้เข้าไป
อืม ครับ
สังเกตว่าเพลงของพี่พึ่งในแต่ละเพลงเนี่ยมันได้อารมณ์มากยิ่งร้องเพลงสนุกพี่พึ่งก็จะใส่ความที่แบบอึะอะอึะอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเขาเองก็อ่านหนังสือไม่ออกเวลาอัดเสียงอัดเสียงเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกผมเคยลืมด้วยความลืมที่แบบว่าอ่าวันนี้ไปอัดเพลงด้วยกันผมก็จะไปซื้อพวกของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ยมาให้พี่พึ่งบอกมากินเปรี้ยวๆมันจะร้องเพลงได้
ครับ
แต่มันมีอยู่เพลงนึงที่พี่พึ่งร้องไม่ได้เป็นเพลงอือหล่อจังซึ่งครูลบเขาบอกว่า สไตล์ครูลบเขาก็จะแบบ อะไรของแกสไตล์วัยรุ่นผู้ชายสนุกสนุกแล้วก็ก็จะให้พี่พึ่งร้องซึ่งพี่พึ่งไม่เคยแบบร้องอยู่ต้อง หล่อจัง อะไรอย่างเงี้ยพี่พึ่งบอกมันตอแหลหนูทำไม่ได้ครู พี่พึ่งเขาจะพูดคำนี้จริงๆค่ะเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้เขาทำไม่ได้ครูก็บอกเฮ้ยมึงต้องทำได้ไอ้พึ่งเองทำได้พี่พึ่งไปฝึกเพลงนี้อยู่สองวันไอ้คำว่า อะไรของเขาเนี่ยผลสุดท้ายต้องปิดไฟอัดเสียงค่ะ
อาย
ปิดไฟอัดเสียงอายตัวเองอ่ะพี่พึ่งอ่ะ อายตัวเองกับเพลงแค่แค่อื้ออ่อนละจังที่แบบเสียงเขาก็เสาแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อครับ
คือเพราะว่าคือบุคลิกเขาเป็นคนที่แบบโจ่งแจ้งไงพี่พึ่งเป็นคนที่โจ่งแจ้งแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันแบบเสียงกระเสาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ถนัดประมาณนั้นนะคะ
อ้าวหายข้องใจยัง
ค่ะ
เอามายี่สิบบาทค่ากรอบ
ถามได้นะคะอันนี้หนูถือว่าหนูเนี่ยเป็น
ครับ
อาจจะเป็นเป็นคำตอบที่แบบ ตรงเลยเพราะ
ก็ตรงเลยครับตรงเลยเท่าที่เท่าที่ทราบมา
ตรงตัวเลยในสิ่งที่อยากถามบางทีต้องบอกว่า เรื่องราวต่างๆบางทีในหนังสือบ้างในหนังบ้างหนูกล้าพูดได้เลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับมันไม่ตรงไม่ตรง
ในความเป็นจริงนะคะถ้าเกิดว่าอย่างน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยเริ่มเริ่มมามาคลุกคลีกับผมมากขึ้นผมก็จะเล่าให้ฟังเลยว่าจำไว้นะถ้าเกิดว่าใครพูดอะไรออกมาเนี่ยจริงบ้างไม่จริงบ้างเราไม่ต้องไปเถียงเขา
ครับ
พอเรารู้ปุ๊บคนอื่นเขาเขาเขาเรียกว่าอ่านจากใน ใน Google บ้างใน Wikipedia อะไรบ้างซึ่งแบบว่าข้อมูลพวกนี้มันอยู่แล้วถึงแม้เรารู้คนเดียวแต่ถามว่าเราไปตอบโต้เขาไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นสื่อมันเยอะมากกว่านะคะเอาแล้วว่าเรารู้เราสบายใจก็พอทุกวันนี้บางทีไปนั่งเถียงทุกวันนี้ต้องบอกว่าใน
ครับ
YouTube นี่ไม่กล้าดูเลยนะด่าแหลกลานเลยค่ะ ไม่รู้ว่าด่าแล้วเขารู้จักกันหรือยังเขาเกิดกันหรือยังก็ไม่รู้เขาด่ากันเนี่ยบางทีแบบเขาด่าเยอะมากบางทีแบบเราก็ได้แต่ทำใจว่าอ่ะอยากจะด่าก็ด่าไปบางทีถ้าเกิดว่าคนเราถ้าเราจะด่าคนอื่นเราต้องถามเรารู้จักเขาหรือยังถ้าเราไม่รู้จักเราพูดไปด่าเขาต้องเป็นกลางๆแต่ทุกวันนี้อ่ะเขาด่ามาก่อนแล้วฉันก็เลยด่าซ้ำโอเคเข้าใจ ก็เลยต้องต้องทำใจเหมือนกันทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
ไอ้หนูพูดเยอะไปไหม เสร็จหนูจะมากาแฟดำเมื่อกี้
ผมว่าถ้าพูดขนาดนี้เอาเก้าอี้มานั่งเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าดีอย่างเดี๋ยวเขา
ค่ะ
คนร้องเพลงเขาจะร้องเยอะกว่านี้
ก็เห็นบอกอะไรให้สบายๆหนูก็สบายๆไงสิ
ก็นี่นี่ดีที่สุดแล้วครับสบายที่สุด
ค่ะ ตอนนี้หนูไปไหนหนูไม่กล้าพูดเลยมากคว้าไมค์ปุ๊บก็บอกเสียงเหมือนพี่พึ่ง
อ้าวเหรอ
อ๋อเขาบอกเสียงหนูเหมือนพี่พึ่งหน้าหนูเหมือนพี่พึ่งหนูเลยเกรงใจเกรงใจ เกรงใจมาก
ขออนุญาตมอบของที่ระลึกเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆของที่ระลึกต้องมอบให้หลังหลังปิดรายการแต่ว่าขอมอบก่อนนะครับ
อุ้ย อุ้ย ค่ะ
อันนี้จากจากใครเอ่ยจากกลุ่มวัยหวานวันวานจัดงานนี้นะครับมอบของที่ระลึกให้กับ คุณสลักจิตดวงจันทร์นะครับ
อุ้ยรูปนี้ขอบคุณมากเลยอ่ะรูปนี้แบบ
รูปนี้ที่จริงเป็นขาวดำก็เลยเอาไปแต่งสี
ใช่
เขาบอกรูปนี้เราก็ไม่รู้จะขอดูเขา
พี่รู้ไหม คือ ใช่คือโอ้ย
ครับ
น้ำตาจะไหลเลยรูปนี้ขนลุกมาก อือหือ
อ่านะครับ เอาเสียงตบมือก่อนครับ แล้วก็มองไปที่กล้องหน่อยนะครับให้ถ่ายภาพเสร็จแล้วค่อยบอกนะครับ ครับอ่าฝากน้องๆครับครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังว่ารูปนี้ความหมายคืออะไร ค่ะ
อ่าพี่หนุ่ยครับเอา อะไรเอ่ยแอบไว้อยู่คนเดียวไม่เคยเห็นเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรคะ โอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยรูปนี้เร็วๆนี่เองนี่ขอบคุณค่ะ
แล้วจะไม่ให้ชาวบ้านเห็นเลยครับอ่าครับโอเคครับ
จะดูกันสองคน
จะดูกันสองคน อ่า น้องกล้องครับมองหน้าหน่อยมองมองกล้องนะครับ
รูปนี้
ครับ
เป็นรูปที่ก่อนที่เพิ่งจะเสียชีวิต ประมาณประมาณหกเดือนนะคะประมาณหกเดือนช่วงนั้นแบบว่าพี่เพิ่งจะไปถ่ายมิวสิกเพลงมันมีอยู่เพลงหนึ่งเพลงความรักมันยาขมทุกวันนี้ผมฟังไม่ได้ฟังแล้วร้องไห้ตลอดกับเพลงนี้เพราะว่าตอนนั้นนะคือไปเชียงใหม่ตามพี่เพิ่งไปเชียงใหม่ ก็ไปเขาไปถ่ายที่ทุ่งดอกบัวตองอะไรสักอย่างนึงอะ
ครับ
แล้วก็ไปกับเขาพี่เพิ่งก็บอกเดี๋ยวไปไปไปเชียงใหม่ไปถ่ายรูปไปเที่ยวกันก็เลยไป แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นที่ดอย ดอย ดอย น่าจะเออดอยสุเทพค่ะก็บอกว่าเฮ้ยไปถ่ายรูปกันแล้วก็มีน้องเพชรด้วยก็ไปถ่ายรูป
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ ผมจะไปหงายท้องตรงเนี้ยรูปเนี้ยหนูจำได้ค่ะแล้ว หลังจากนั้นมาก็ หกเดือนพี่พึ่งก็เสียชีวิต
อืม
หลังจากที่ได้รูปบานนี้มา แล้วผมก็มีรูปบานเดียวที่ถ่ายกับพี่พึ่ง
นี่คือบานสุดท้ายใบสุดท้าย
หาบานเดียว แล้วเมื่อตอนที่พี่พึ่งเสียชีวิตมีนักข่าวอาชญากรรมเขาขอภาพภาพภาพนั้นไปแล้วผมก็ให้ไปเขาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า
ครับ อ่า
เดี๋ยวผมจะเอามาคืนเพราะช่วงนั้นอยู่ที่วัดมกุฏ
ครับ
ผมก็บอกว่าผมไม่อยากให้ไปเพราะว่าผมมีลูกเดียวคือความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปกันหรอกสมัยก่อนเราก็ไม่คิดว่าพี่สาวเราจะเสีย
ครับ ครับ
ก็ถ่ายรูปกันไว้แล้วก็ขอรูปไป แล้วจากนั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่เคยได้รูปนั้นกลับมาเลย
อืม
แล้วองค์ทวดเนี่ยตัดรูปจากในหนังสืออาชญากรรมที่เขาเอาไปลงอะค่ะตัดเป็นรูปขาวดำทุกวันนี้ใส่กรอบอยู่ในบ้านเป็นรูปขาวดำแล้วพอมาเจอรูปเนี้ยสีเหมือนมากเหมือนรูปนั้นจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ก็รูปนั้นเรามาอยู่เนี่ย
แบบ
แซวพี่เขา อ๋อลง
คือแบบว่าตกใจในสิ่งที่แบบ ดีใจมากต้องบอกบอกเลยดีใจมากมากเลยรูปเนี้ยคือมันเป็นรูปสุดท้ายที่เราได้ถ่ายกับพี่เรา
ครับ
ค่ะรูปเนี้ยค่ะเราแบบมันเป็นอะไรที่มันมากกว่ารูปนี้เพราะรูปนี้สมัยเด็กๆเรายังมีโอกาสได้แบบเวลาที่พี่พึ่งเขาบอกพาเราไปร้องเพลงร้องเพลงสินักร้องหลายคีย์ก็จะตั้งนักร้องเสียงหมาหลงเขาจะตั้งตั้งคีย์โอ้โหเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบร้องเพลง เพลงหนึ่งสามสี่คีย์อะด้วยความที่ตกใจเห็นพี่ยืนยืนมองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบมีความหมายทุกภาพแต่ว่าภาพนี้จะมีความหมายมากที่สุดแล้วก็ทุกวันนี้ก็บอกไม่เคยได้ภาพนั้นคืนมาแล้วก็หนังสือนั้นก็หายไปเลยพี่พึ่งจะบอกเสมอว่า
ครับ ครับ
รูปฉันใครก็ตามถ้าเอารูปฉันไม่สวยไปขึ้นหรือเอารูปที่ฉันนอนตายไปลงหน้าหนังสือขอให้หนังสือนั้นเจ๊งเขาพูดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเพราะฉันเป็นคนรักสวยรักงาม
อืม
อย่าเพิ่งจะพูดคำนี้
ครับ
แล้ว อาชญากรรมเอาไปลงค่ะแล้วทุกวันนี้หนังสือเล่มมันก็หายไปแล้ว
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำที่เขาจะพูดเสมอ แม้กระทั่งทุกวันนี้ สิ่งที่พี่พึ่งพูดต่างๆแม้กระทั่งเอาวงการนักร้องเหมือนกัน
ครับ
ช่วงที่พี่พึ่งกำลังป่วยแล้วก็นอนดูทีวีเขาบอกว่าเออนะเด็กคนนี้เดี๋ยวมันจะต้องดัง
อืม
ไอเด็กคนนี้มันจะต้องดัง น้องเอชายาเล่นลิเกวัดสระแก้วเขาบอกไอเด็กคนนี้อนาคตมันดังแล้วทุกวันนี้น้องเอดังจริงๆแล้วเขาดูนักร้องในทีวีก็นั่งดูเหมือนกันวันหนึ่งใครดูนะถ้าลูกทุ่งนะไม่ไม่รู้จัก อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเอาไว้นะวันหนึ่งนักร้องรุ่นใหม่จะต้องนุ่งกางเกงในเสื้อในกางเกงในแต่ละตัวร้องเพลงแน่นอน
อืม
และทุกวันนี้เป็นยังไงคะ มันมันเกิดขึ้นจริงๆถึงบอกว่าเสียดายที่พี่พึ่งก็ไปไวซะก่อนเพราะว่าไม่งั้นพี่พึ่งจะแบบ ทำอะไรที่
ครับ
สวยงามแน่นอนเพราะพี่พึ่งจะพูดเสมอว่าลูกทุ่งต้องสวยงาม
ใช่ครับ
ต้องมีความสวยเหมือนสมัยวงอเพลินพรมแดน
อ๋อครับ
มีหางเครื่องมีชุดไม่ใช่แบบคำว่าแดนเซอร์อะไรต้องแบบนุ่งเท่ากับ
ใช่
นักร้องอะไรอย่างนี้
สมัยก่อนหางเครื่องเพลินโปรแกรมสุดยอด
ใช่ค่ะทุกวันนี้แบบนักร้องกับแดนเซอร์เท่าเสมอจิ๋มเท่ากันแล้วอุ้ยเสมอเป้าเท่ากัน
ครับ
ขอโทษค่ะ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนี้ก็จะเป็นคิวร้องเพลงเมื่อกี้พี่เขาบอกแล้วว่าเป็นนักร้องกี่คีย์กี่คีย์นะกี่กี่เสียง
นักร้องเสียงหมาหลง
วันนี้พี่จะต้องทนเสียงหมาหลงอีกหลายคนครับ